สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมน้องมะลินะคะ เป็นสุนัขที่อยู่บ้านหลานชายนะคะ หลานชายก็คือหลานป้านะคะ คือเขาเป็นลูกของน้องสาวนะคะ คนที่เป็นพ่อของหลานที่พี่ระวีเลี้ยงนะคะ เขานิสัยดีนะคะ มีสีขาวก็เลยตั้งชื่อว่ามะลินะคะ แต่เขามี ปมด้อยอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เขาเป็นสุนัขเพศเมียนะคะ แต่เขาไม่มีลูกนะคะ ไม่มีลูกสืบสกุลเลยนะคะ จะว่าดีก็ดีไปอย่างนะคะ เพราะว่า อยู่คนเดียวสบายนะคะ อยู่ตัวคนเดียวนะคะ ก็เหมือนกับคนนะคะ มีลูกมากก็ยากจนนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกของสุนัขนี่ คนที่จนก็คือเจ้าของนะคะ ถ้าเกิดเขามีลูกมากนะคะ เพราะว่าต้องเลี้ยงเขาทั้งหมดเลยนะคะ จะทิ้งก็ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็มีพรบคุ้มครองแล้วนะคะ จู่ๆเราจะมาตีสุนัขไม่ได้นะคะ เราจะต้องรักสุนัขนะคะ เขาก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักด้วยนะคะ ซื่อสัตย์กับเจ้าของนะคะ ถ้าเราให้ความเมตตาเขานะคะ เขาก็ ดีต่อเรานะคะ เขาก็รู้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาชมน้องมะลินะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ